ปกติฉันขับรถส่งของตอนคืนประจำ เส้นทางเปลี่ยวๆ นี่คือของชอบเลย แต่คืนนั้นมันไม่เหมือนเดิม ฉันขับผ่านทางหลวงเส้นหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องผีดุอยู่แล้วนะ ตอนนั้นก็ตี 2 กว่าๆ เห็นจะได้ ไฟหน้ารถสาดไปข้างหน้า ฉันเหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มๆ อยู่ข้างทาง ตอนแรกก็นึกว่าคนมายืนรอรถ แต่พอมองชัดๆ เท่านั้นแหละ เป็นผู้หญิงใส่ชุดขาว ผมยาว หน้าซีด ยืนนิ่งๆ จ้องมาที่รถฉัน ขนลุกซู่เลย ฉันรีบเหยียบคันเร่ง แต่แปลกมาก เหมือนรถมันวิ่งไม่ออกยังไงก็ไม่รู้ ฉันพยายามตั้งสติสวดมนต์ในใจ ทันใดนั้น ฉันได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ ข้างหู "ไปด้วยกันไหม" แทบช็อก ฉันหันไปมองข้างๆ ไม่เห็นใครเลย ตอนนั้นคือกลัวจนตัวสั่นไปหมด รีบเหยียบสุดชีวิต พอพ้นช่วงนั้นมาได้ ฉันจอดรถแทบไม่ทัน ตัวสั่นไปหมดทั้งคืน หลังจากวันนั้น ฉันไม่กล้าขับรถเส้นนั้นอีกเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางทีเรื่องเล่าผี มันก็ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า